สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับผม Chetsada Khiaowat ครับเจ้าที่ งานช่าง ประปาประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมครับทุกท่านครับก่อนหน้านั้นผม ได้เคย เล่าเกี่ยวกับ ตู้น้ำดับเพลิงนะครับภายในอาคารนะครับแล้วก็ ถังดับเพลิงนะครับตลอดจนถึงนะครับเต้ารับน้ำภายนอกอาคารนะครับที่ ส่งน้ำนะครับจากรถดับเพลิงขึ้นไปยังตู้น้ำดับเพลิงเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ในอาคารชั้นที่สูงขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับก่อนที่จะ เราจะรู้นะครับว่ามีเหตุเพลิงไหม้อะไรนะครับ นั่นก็คือระบบควบคุมนะครับสัญญาณเตือนภัยหรือ Fire Alam system ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับเราไปชมครับ แผงวงจรนะครับแผงวงจร ที่อยู่ ด้านหลังผมตรงนี้นะครับอันนี้คือแผงวงจรควบคุมนะครับสัญญาณเตือนภัยนะครับโดยแผงสัญญาณตรงนี้นะครับจะบ่งบอกนะครับเป็นชั้นๆไปนะครับเพราะว่าแต่ละชั้นนะครับเรา จะแบ่งแยกออกได้ว่า เรามีสัญญาณเตือนภัยนะครับสัญญาณ Heat Detector สัญญาณ Smoke Detector นะครับแล้วก็มีช่องทางการหนีไฟซึ่ง แผงวงจรตรงนี้นะครับจะออกแบบมานะครับเหมือนกับแบบแปลนอาคารเลยนะครับแล้วตำแหน่งของสัญญาณแจ้งเหตุนะครับหรือปุ่มไฟแดงๆพวกนี้ก็จะอยู่ตามจุดที่เขาออกแบบมาให้อย่างเช่นในห้อง ห้องพักห้องทำงานห้องครัว หรือทางเดินอะไรพวกนี้นะครับแต่ละช่องทางนะครับแต่ละชั้นนะครับก็จะมีสัญญาณ จับนะครับจับ ความร้อนและก็ จับ ควันกลุ่มควันนะครับเพื่อให้ได้รู้ว่าแต่ละชั้นแต่ละอาคารนะครับเกิดเหตุนะครับส่วน ในส่วนของแต่ละชั้นแต่ละอาคารนะครับหากว่ามี เหตุเพลิงไหม้หรือ smoke detector นะครับ heat detector นะครับจับความร้อน smoke detector จับกลุ่มควันได้นะครับพวกนี้นะครับที่อยู่ตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นในห้อง นอนห้องเรียนห้องทำงานห้องทางเดินอะไรก็ตามนะครับจะส่งสัญญาณนะครับมายังที่ตู้ control แห่งนี้นะครับซึ่งเป็นห้องที่เราควบคุมไว้นะครับแล้วนะครับสัญญาณตรงนี้ก็จะกลับนะครับยิงไปที่กริ่งนะครับกริ่งสัญญาณภายนอกอาคารที่ดังกริ๊ง กริ๊งนั่นแหละครับก็คือมาจากไอ้ห้องตรงนี้แหละครับตู้ควบคุมตรงนี้แล้วไอ้คนที่ อยู่หรือเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานนะครับที่ทำงานอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะวิ่งกลับมาหรือประสานงานมาให้กับทางทีมที่อยู่ในห้องตรงนี้แจ้งเหตุว่า ได้ยินเสียงกริ่งนะ คนที่อยู่ในห้องทำงานห้อง control ตรงนี้หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานตรงนี้ก็จะวิ่งมาไอ้ตรงที่ แผงวงจรหรือแผงควบคุมนะครับ system ระบบ system heat detector ตรงนี้นะครับควบคุมไว้นะครับ Fire Alarm system ระบบตรงนี้นะครับก็คือแต่ละชั้นจะมาดูว่าอย่างไอ้ตัวผมยกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับผมได้ทำการ ปิดสวิตช์แล้วก็ทำให้มันเกิดตัวอย่างให้เห็นนั่นก็คือหมายความว่า ในโซนนะครับ main stadium floor นะครับ main stadium floor one นั่นก็คือ ในในห้อง main นะครับ main stadium หรือห้องอาคาร stadium เนี่ย floor one ชั้นชั้นแรกนั่นก็คือชั้นชั้นล่างชั้นที่หนึ่งอันนี้จะเป็นชั้นที่สองคือชั้นบนใช่ไหมครับชั้นล่างปุ๊บเนี่ย มีจุดนะครับหลอดไฟสีแดงๆขึ้นทุกท่านเห็นนะครับตรงนี้โซน นะครับตรงนี้ผมจะบอกได้เลยว่ามันจะเขียนผิดตรงว่าโซน เอส ที ทับสิบห้านั่นก็คือหมายความว่า โซนที่เกิด สัญญาณเตือนออกมานะครับก็จะบ่งบอกมาถึงตรงนี้นะครับ คนที่มาอยู่คนที่มาเห็นวงจรตรงนี้แล้วปุ๊บ ก็จะวิ่งไปที่โซน เอส ที สิบห้านั่นก็คือ เป็นห้องอะไรห้องเรียนห้องทำงานนะครับทางเดินอะไรหรือเปล่านะครับก็จะวิ่งไปที่จุดนะครับว่าไปดูว่ามันมีกลุ่มควันไหม มีความร้อนไหม แล้ว มันดังได้ยังไงนะครับก็จะวิ่งไปตามจุดนะครับตรงนี้นะครับเป็นวงจรควบคุมนะครับ Alarm Fire Alarm System ตรงนี้นะครับให้เราได้รู้นะครับในอาคารสูงนะครับหรืออาคารที่จุ คนได้มากหรือคนที่มาใช้บริการหรืออาคารสาธารณะนะครับจะต้องประกอบไปด้วยนะครับ Fire Alarm System หรือระบบเตือนภัยภายในอาคารตรงนี้นะครับตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และตามพระราชบัญญัติว่าด้วยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่จะต้องมีนะครับในการเตือนภัยนะครับตรงนี้เราจะได้รู้ละในคร่าวๆที่ผมได้บรรยายไปนะครับอย่างผมยกตัวอย่างนะครับในนี้นะครับไฟสีแดงๆนะครับชั้นหนึ่งนะครับที่ผมได้อยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นฝั่งนี้นะครับมันจะขึ้นคำว่าโซน เอส ที ทับสิบห้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูว่า โซนเนี้ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ นี่นะครับขออนุญาตนะครับวันนี้ถ่ายทำคนเดียวนะครับแต่ละที่นะครับแต่ละห้องนะครับโซนนะครับจะออกแบบมาอย่างนี้เลยนะครับจะถ้าเกิดว่าทุกท่านสังเกตเห็นไฟเขียวๆไหมครับอ่าอันนี้คือปกตินะครับปกติเห็นนะครับปกติ นะครับปกตินะครับในปกตินะครับโซนเมื่อกี้นะครับที่เป็นโซน เอส ที นะครับทับสิบห้านี่ไงครับเห็นไหมครับทุกท่านเห็นไหมครับ สีแดงนะครับมันจะแจ้งเตือนเลยนะครับอันนี้จะเป็น ในส่วนของ อันนี้จะเป็นส่วนในส่วนของ กล่องควบคุมนะครับแก้ไขนะครับตรงนี้นะครับซึ่ง มาจากแผงระบบ Fire Alarm System ควบคุม ในส่วนของ แผงหลักนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแผงย่อยตามที่กลุ่ม ทางฝ่ายงานวิศวกรรมหรือว่าฝ่ายอาคารนะครับ ได้ติดตั้งระบบไปนะครับก็จะอยู่มันก็จะวิ่งออกมาตรงนี้นะครับ Notify นะครับ Notify by by hose reel นะครับ Notify by hose reel Zone เอส ที ทับสิบห้านะครับก็จะขึ้นสีแดงๆตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็จะอยู่เป็นปุ่ม smoke detector ที่อยู่ในห้องหรือ heat detector ที่อยู่ในห้องตรงนี้นะครับเราก็จะมาแก้ไขตรงนี้นะครับแล้วก็ไปดูตรงนู้นว่ามันเกิดเหตุอะไรบ้างนะครับหากว่าเราไป เสียง Fire Alarm มันดังภายในอาคารแล้วเราก็วิ่ง วิ่งมาดูละในห้องควบคุมปุ๊บเอ้ยเราเจอไอ้ตรงไฟสีแดงๆขึ้นนะครับตรงนี้นะครับเราก็วิ่งไปตามจุดเพราะเราจะรู้ละคนที่ทำงานที่นี่นะครับหรือเจ้าที่รักษาความปลอดภัยหรือเจ้าที่ภายในนะครับจะรู้ตำแหน่งนะครับของ ที่เกิดเหตุนะครับจะวิ่งไปที่เกิดเหตุถ้าเกิดว่า ในที่เกิดเหตุส่งสัญญาณออกมาก็ไปเจอกลุ่มควันนะครับกลุ่มควันนะครับก็จะไปเจอ ระบบดับนะดับเพลิงภายในอาคารหรือตู้น้ำดับเพลิงที่ผม ได้คุยไปเมื่อสักครู่นะครับว่าภายในอาคารแต่ละชั้นนะครับห่างกันไม่เกินสามสิบเมตรอะไรพวกนี้นะครับก็จะออกแบบตู้น้ำดับเพลิงมาให้นะครับเพื่อใช้ในการดับเพลิงภายในอาคารนะครับหากว่าเราไปเจอหรือไปพบเหตุดับเพลิงนะครับ หนึ่งนะครับเราจะเรามีละถัง ดับเพลิงภายในอาคารนะครับจะเป็นถังชนิดไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมีระบบ Fire Hose Reel นะครับหรือ Fire Hose Rack ในการดับเพลิงนะครับก็สามารถดึงไปได้นะครับตรงนี้นะครับซึ่งระบบ Fire Hose Reel Fire Hose Rack นะครับก็จะมีระยะ สายน้ำนะครับก็อยู่ที่ประมาณสามสิบเมตรนะครับตรงนี้สามสิบเมตรก็ดึงออกไปเลยนะครับเราใช้อุปกรณ์ดับเพลิงเบื้องต้นนะครับตู้น้ำดับเพลิงภายในอาคารนี่ถือว่าเป็นตู้น้ำดับเพลิงภายเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดว่าไฟที่เราไปเจอมันไหม้อยู่นะครับเราสามารถดับได้นะครับก็ใช้อุปกรณ์ตรงนั้นดับนะครับแต่ยกเว้นนะครับยกเว้นจะดับได้นะครับใช้เฉพาะถังดับเพลิงนะครับหากว่าไฟที่มันไหม้อยู่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับห้ามใช้ fire hose reel หรือระบบน้ำนะครับเข้าไปฉีดเด็ดขาดนะครับก่อนจะฉีดได้หรือดับได้ด้วยระบบไฟน้ำนะครับต้องไปลงระบบไฟฟ้านั่นก็คือตัดสัญญาณไฟฟ้าก่อนนะครับเพื่อป้องกันตัวของเราเองนะครับตัดสัญญาณไฟฟ้าก่อนถึงจะดึงระบบ fire hose reel นะครับเข้าไปดับได้นะครับหากว่า เราเจอแล้วปุ๊บเราต้องตั้งสตินะครับแล้วอย่าไปใช้นะครับระบบน้ำไปฉีดนะครับเบื้องต้นให้ใช้ถังดับเพลิงก่อนนะครับถังดับเพลิงเสร็จเรียบร้อยถ้าเกิดว่ามันยังดับไม่ได้นะครับไฟยังอยู่ในระยะที่สามารถเราควบคุมได้นะครับให้วิ่งไปลงสะพานไฟหรือตัดสัญญาณก่อนนะครับแล้วดึงระบบเมนน้ำ Fire Alarm แก้ไขนะครับ fire hose reel หรือ fire hose rack นะครับดึงเข้าไปฉีดน้ำได้นะครับทำให้ระบบไฟหรือคาร์ดไฟที่ไหม้นะครับจากไฟ ที่ไหม้วงจรในส่วนของคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็ตามที่มันมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่คือเป็นไฟ class C นะครับเป็นไฟ class C ให้ตัดกระแสไฟก่อนครับให้ทำทำไฟตรงนั้นที่มันไหม้ให้เป็นไฟ class A ให้ได้นะครับถึงจะใช้ไฟ hose rail หรือไฟ hose rack ในการที่ใช้ระบบน้ำไปดับนะครับในส่วนของ การให้ข้อมูลนะครับหรือแชร์ข้อมูลในวันนี้นะครับก็ผ่านไปได้ดีแม้กระทั่งว่า ตู้น้ำดับเพลิงภายในอาคารนะครับ ระบบสัญญาณแจ้งเตือนภัยหรือกริ่งหรือออดนะครับภายนอกอาคารนะครับและตลอดจนถึงระบบ Fire System นะครับ Fire Alarm System หรือห้องควบคุมสัญญาณไฟตรงนี้นะครับวันนี้ก็ ต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมนะครับการให้ข้อมูลนะครับในส่วนของตัวผมและตลอดจนถึงที่ทำงานของผมนะครับในคราวต่อไปนะครับผมจะพาทุกท่านไป ชมอะไรในส่วนของงานป้องกันหรือความสวยงามหรือสถานที่ต่างๆของภายในมหาวิทยาลัยเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ